สบายดีพี่น้องสบายดีย่ามแรงเนอะอย่าแรงพี่น้องเบิ่งไหมจะล่มแห้งบ่แห้งกระถางเข้าเอาตันอันทางเข้าไว้มีล่มพัดจนล่มดินมังกรเอาเนาะ ดูพี่น้องมเห็นไข่พิ่เนาะคุกคุกคุกเพราะว่าพิ่เต่งไข่ไว้อยู่เต่งไข่เ่อละน่อยสอง่ยตอเนี่น่ไปทอดชิหน่อยลวยพอนี้รยงแดงพี่เนพ็องเก็บไเดกเมพ็ดอันนี้หาเพ็ดเพ็ดเด็ดพี่น้องิเล่อให้ ขาดเบิดหนาเลยนี่ตัวกำลังเขียวๆจะเก็บตดยน้ำกัดแต่ว่าบัวแดงสชอบเพชรมันปลูกขายเนาะหับประโจนมันมาลินน้ำยี่น้องเว้ยเพิ่งมาหลอกบัวป่ยแล้วบังเมือ,นะอ,อ,นะอมังเล่นเท่านี้นะนกขนาดเาอาไอ้ปิดไปใส่ต้มไก่เลยเนี่ ตัวบุกทุกเองพี่น้องก็เบิ่งต้นนี่เต็มเลยก็เต็มเลยุกกวาดลายเนาะตัวนี้เนาะประจมเนาะเพชรเหรอครับมุกเพชรจ้ากระมี่หมดฝืนมาของเฝืนก็มีอยู่งฝืนมาเก็บซอยเดี๋ยวเป็นหมากเลยแมนบ่แมนจากที่ว่าล่นแล้วเป็นหมากพี่น้องนี่โดดเป็นยังไงนี่ลืมไปลืมสื่อตลอดนวลจันทร์ชมจันก็ชงจัน เอาบเก็บไว้เพิ่นกระลุน่นไงมันเป็นอย่างมันก็มาเป็นวินนี้สักทีมันเก๋มันเก๋ว้าลือมัน,นมันหน่งหน่องโบเพ็ดเดาหอบโบตากโบเพ็ดได้พ,พี่น้องยังซีว่าจังทุกใส่ไม้อ,อันนี้แหละเสียงมันโบชดใส่เคยนหะแบบเสียงมันอยากแตกบอกพี่น้องแต่ว่ามันกันลมได้เลยตัวนี้ ที่าการย์ฟังไทยเบนหาสองตัววัวเขาเหมาะเลยชายยามโอ้เขามางัวเฮาอันตรายเนี่ยเขามาเลาะกินเบิดพักมีซีซอมเขาเอาสวนมาอย่างนี้หละมายังซีนแหละุยงัวจะเข้ามาสอนพักเนาะจะโจมอะไรมันโบแดงคือของเพื่องเพชรขายมันแดงมันจะจับไ้แดงเฟื่องเพชรอ้าพิกสีฟ้า เป็นดาซีฟ้าพวเป็นหมากหลายเนาะหมากมันกินได้บ่รวยกินได้จะโดกหมากมันกำลังโจมมานแวันออกเนาะ ไปแล้วมนปอ่ะโอ้ขอาอ้าม่เียโ่ใส่ขุนขี้ไก้ให้แล้วมือเ้านี่พี่น้องนี่ เพื่อนจะคลิปว่บบาสาวว่าถือเดอ้อตำดิ่งกันนะไว้ใส่ตำใส่แกงอ่าตอนนี้หานะ้ามีกระสรแสแบบว่าร้อนแรงขนาดอยู่ทางฝั่งลาวเฮาเนาะที่ว่าผู้ชายเพื่อนอ่าสี่ผู้หญิง่นะพี่น้องสาวซุกเห็นคลิปแล้วสาวซุกกะรู้สึกแบบอู้แบบรู้สึกว่ามันหุ่นแหงกับผู้หญิงเฮาเนาะเห็นคลิปแล้วกะ คตหูคตหูในใจแบบว่าแบบผู้ชายก็ตีผู้ยิงได้แบบนั้นนะนะผู้ซึกแบบยานผู้ชายเนาะได้บูพี่น้องเห็นแต่ก็เป็นแต่ยานอารมณ์หุนแหงเนาะตีผู้ยิงตีตีว่าได้อยู่ทางเหนือพ่เหนือของฝั่งลาวเฮาเหนือขึ้นไปบูว่ามันเป็นคิดขคองประเพณีของเพื่อนหรือว่าจากไหนเนาะตีแถ้ๆเลยพี่น้องเอฟซีอาจจะเห็น เพราะว่าตอนนี้ในโลกโซเชียลนะ่นแซ่ออกไปหลายแหง้งแบบหลายหมื่นหลายแสนแซ่เลยแหละกับเจ้าแซ่เจ้าซุกเห็นคลิปแรกของบ้หุ้นแหง้งไปในคลิปที่สองค่ะตีอยู่กับตเทิงพูเลยตีอยู่กับตทงพู้เลยที่ผู้ยิงค่ะนะเกือบตกกิงลงพูเลยโ,โหดเป็นเศร้าเข่ามุ้งอย่างนี้แหละทางหนึ่งอะบเร้สาซุกเห็นแล้วเร้สาซุกก็งงแบบงง แปลกแหงแบบผู้ชายตีผู้หญิงอยูุทามกางคนหลายร้อยหลายพันขนาดแล้วบ่มีคนกล้าเข้าไปช่วยมันเป็นประเพณีเพื่อนบ่หรือว่าจังได๋เห็นแล้วก็งึดงึดนะพี่น้องงึดงง่ะนงพวกประจวบเพื่อเก็บพวเป็นแกศไะแกศแล้วเนี่เขาเกลียวเกลียวเนี่ยเอาแล้วนะ ให,ใหญ่่นีพี่น้องเอฟซีบางคนก็อาจจะยังบ่เห็นคลิปนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเชาวซุปเปอร์ไเบิ่งนจะหน่อยหนึ่งแบบว่ามันมันถือบ่ตีพุ่งยิงแนวนี้ค่ะพี่น้องบพรว่าอยู่สมันกะโคตรแบบว่าตีผู้งยิงแบบผู้งยิงกะนั่งให้ตีซื่อๆอยู่ฮะนะนะมีชาวซุปมีคลิปหน่อยหนึ่งเนาะนี่ เอางเอาสือฟาดเอาฟาดเอกฟาดิ้างนอันนี้นี่เป็นคลิปที่ว่างโหดมีคลิปหนึ่งที่โหดโหด่านี้อปกนอีกน้่งคลิปหนึ่งค่ะแี่ว่าเอาขั้นจองค่ะนะขันห่มมัน ฟาดจนขันจองห่ะมุ่นจนผู้งยิงค่ะมือค่ะเต็มแต่เ,ตเลือดหน้านี่ก็น่าจะมีเลือดเมียอย่างนหัวนี่กัมีเลือดหลังนี่ก็ไหวเบิร์เนาะเาทุกเห็นคลิปเลยเาทุกเป็บูการ์เบิร์กหูจึกไม่เป็นตตย,ยานอยู่ยวเดี๋ยวมึงดูนี่น้องน้อยตัวนี้นะนีะ่เสียงยังแตกลงมาอีก อยงงนนอย,ยูงนอสีเลองกน้อใสอนสน,สนี้เยเานาแบบแบบเตะผู้ยิงตีผู้ยิงแบบโคาโหดอย่ถามต่างคนเลหลายแต่ม,มีคนขอไปซอยค่ะนะเ้าสุมาเห็นแล้วเป็นตายานเตะเกอือบตกภูเลยภูทางเหนือเนาะ คุณยิงเกือบริงลงคูนี่น้องเกือบตุกลงคูตีลงตีลังกาเลยนะเป็นกเกษตรที่ว่าฮอรเองคนใน,นบ้านเฮาพากันแบบต่างงงงงมาจากเงิดเงิดว่ามันเกิดเหตุแบบนี้ะได้ยงดะนะที่ว่าให้ผู้ชายตีผู้ยิงแล้วบ่มีคนสวยฮนะน่ะมันเป็นประเพณีบม่มหรือว่าเป็นอย่างถ้าไปเข้าไปซอยแล้วมันพิษฮิตพิษค้องม่หรอวจังไดเนานะ ถึงว่าสิวิตที่พิจคองกะผู้สมควนตีนะพี่น้องจักรทุกคิดว่าจักรทุสสเพลยแล้วจักทุกยานเลยบวกาบกาบวกกามีผู้บ่าวทางเหนือเลยว่ะสิฮะยานเนะาะใจคนตีแบบฮาวแบบนี้แต่บุมีคนสอยะนะฮันจันล่ายเลยพี่น้องถึงที่ว่าจังไดเนาะเป็นผัวเป็นเมียเนาะเมียหลักไปลินกต่บุมีชิดต,ตีขนาดนี้ตีบ่ไม่ว่าผู้หญิงไหนอย่างเมื่อ คล้ายๆเป็นว่าผู้ชายมานำมานำให้เมียครับแต่ก็เมื่ออย่างม่อนํำทางผู้ชายก็ตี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 วุทยุพี่น้องเห็นสองสามคลิปเลยตีวุทยุคนก็นได้แต่ยืนเบิ่งค่ะบกเข่าไปสวยงงคือกันเป็นอย่างคือบกเข่าไปสวยไปถามมาตีกันย้อนยั้งกซันตีนะบกไฮไซความคุนแหงกับคุณยิงเนาะอีตนผคุณยิงบมีทางสู้ มันเเก๋ๆท่านบุเก็บไปไว้พันเน่าอยูเลยดิบวมโโตแล้วเดี๋ยวจังหน่อยคุณแลหละพี่น้องเขาดูสิม,มาโคตรเปินดนะุกยู่ได้บอกไปจินดาเฮาเนาะเห็นคลิป,ลาาปแล้วก็เฮาเป็นกุญงนี่เฮาก็ะู้ซิวโคตรหูเลยพี่น้องวะ ตีกันโพดตีกันจนว่าเลือดออกย่างตกมือเต็มแต่เลือดจู่ย่างยักษ์ของยแล้วโชคดีในในตอนท้ายค่ะมีเอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารพลเห็นจะเข้าไปช่วยเนาะเข้าไปช่วยจักษ์ผู้ชายคนนั้นไว้เพื่อบู้ชายตีผู้หญิงคนนั้นต่อเนาะโชคดีมีเจ้าหน้าที่เพ่นเห็น คนที่ว่าอยู่ในเหตุการณ์ถ้าว่าบุกเข้าไป่วยก็ยังให้ไปบอกเจ้าหน้าที่ไว้ๆนะพนี่น้องคุณยิงทั้งการนั่งใครตีย้อนวายานย้อนวายานผู้ชายนั่งใครตีอย่ัไไไบบงไงเนี่ยไม่นีเลยเดี๋ยววางดอกไม่ลงไปไว้กินนะบ่นนั่งตีกินมะทันไปไปกินมะกระทั่นะนพี่น,น้นองแต่ว่าเอาดอกมันลงเลย สิมาเบิ่งมากระทั่นแม่ว่าเพิ่นปลูกไว้พี่น้องนี่โอ้กำลังเหลืองๆกำลังพอดีกลิ่นเลยนี่แซ่บอยู่บ่ยังบ่ได้ซิลในเสาซุกนี่ไงดินี่นี่ง่ายบ่นี่นี่นะตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยอะไรนี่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 โอ้พี่น้องเสาสุกบ่เห็นมากง่ายเนี่ โมเห็นหมากใหญ่อยู่นี่มากแดงๆนะ่อนนโอ้ดีๆแดงๆแล้วหมากระทันต้นนี้แม่วาปลูกไวปปปก้ประมาณสามปีสี่ปีฮอนบอกประมาณสามอือจีเอาไปซีมลงเบิ่งว่าเป็นจังไงพี่น้องซีมมาสีแดงทีแรกคิดว่าซีนไ,นไว้ใหญ่แต่แต่ตับนี้บ้าสุดๆของเกิร์น,นสมๆดมเดลยเจี๋ยวไปล้างซีมเมื่อวานบอก เป็นดกเลยพีอน้องปีนี้แหละปีแรกที่ว่าคนจับเอ๊ยปักมือที่คนจับต้นที่กายนี้จับแล้วล่นบม่ได้กินค่ะว่าเป็นแมงบอ่งอบนะลางไิใส่คุ่นใส่ย่างไี่คนใส่ถุเพม่คนจับเบง่งคนนือหนุ่มนี่นี่นี่ดกอีลี ปูเป็นมักกระานน่อยใหญ่มักกระทานน,นม,มนมเนาะไปกำลงไปล้างซีมเบิร์นวันนี้พี่น้องมักเผ็รป่นกัะมักกระานมีตังกินเดียวบ่มักกระทาน น้ำต่ำหมดเลยดอกพี่น้องน้องมาเข้ามักหยางน้ำมังกรทันปักมือนี่ขอซีมหมานี่ก่อนหมูแมงเจาะหน่อยหนึ่งเลยอืมเอาเดี๋ยวให้อันเจ้าของต้นที่เพิ่นปลูกมาตัดสิน <c oughs> สบายดี <c oughs> โอ้ลูกชุกพิษมักรทันทีนท่แม่ปลูกมา มาซีมเบิ่งซิมเบงยังไม่อนเยัง่ซีมจะเถื่อนเป็นปีนี้นหะนี่ค่ะหาก็เป็นปีแรกแม่จักปีจะว่าจะปลูกจักเน่ยสามบอกเนาะวระาณสามปีบุรุษสามปีกระส้มกระเพรอมแห้งพอดีกินชมมันยังยังบ่เอิมหรือว่าหรือว่าเัาต้องใส่ผุ่นในพื้นเมืนจังหวัดใส่ขี้เท้าบ่เพื้นป่ะอาอย่างแม่งพี่น้อง แม่มันก็นทานออแถวนี้คืออยากแม่คนดีกินชม,มแม่คนระับกินหลายเพราะว่ามื่อกี้ก็เจ็บท้องกินยาแล้วแม่แม่ว่าเพื่อกินประเภทส้มหมดแล้วแม่แมทีแรกคิดว่าชีวานมาส้มเนาะส้มน้อยอหนึ่งกหบมันาะให้มันเอิบก่อนส้มหลายหวานหน่อยตัวดีกิน่นส้มหน่อยบ่แม่กับแก้วสายบัณฑิตตอนแรกเขาซื้อขวดมังเพชรตำแก้วกับ ข่หอยต้มหอยพี่น้องอลืมเก็บผงหอมป้อมผงหอมป้อมในนานอันผักคะน้าหามันกำลังใหญ่ตัวน่ให้กินได้แล้วตัวลูกไม่ยังกินโบได้ใส่ผุดเช้นานี้ใส่ผุนเช้านี้พี่น้องสรุปแล้วเรื่องที่ว่าผู้ชายตีผู้หญิงขะนาะดไหนมันกาหุ่นแหงเนาะเขาเห็นพวกเขาเป็นผู้หญิงนี่นะรู้สึกแบบแบบมันโหดห้าย แม้ว่าตีผู้ยิงที่เป็นเพศที่อ,อดแอกกู่วเฮาสู้บไดนะ้เนาะสมมติว่ามาตีสาาซุกแบบนั้นเีสสซาซุกกะสิสู้ขึ้นยุบยโนเลยสู่ขึ้นเท่าสิสู้ได้เทว่าสู้บุได้ก็มิตริแลนหนีแลนหนีไปหาตำรวจให้ตำรวจคนมาซอยเนาะมาซอยผู้ยิงผูที่ว่าถูกตีนโมโหกูยอมเลยจังไดยอมแบบนั่งให้ตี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 ้ทว่าบุม,มีคนมาซอยก่อนเนะีน่ยจะตีจนหอดเฮือนเอนบิกในคลิป ไปมาอาสิตีแบบนักว่าหันก็มีแต่สุกกรยอมใจเ <c oughs> บิ่งคลิปแล้วเ <c oughs> บิ่งต่อโบอได้ผู้ซึกแบบที่เป็นตาอีตนแล้วก็เป็นตาแบบศูนย์ผู้ชายคนนั้นคืนเอเฮเต่ผู้ยิงอะมาเฮ็ดได้จังได้ขันหักกันคือไปตีกันแบบนั้นขันว่าไปหึงไปห่วงก็ตีกันจนสางเนาะมันประหลาดที่ว่าคนหลายหลายสี่บสามาโซ่ผู้ยิงคนนั้นได้เหม จนเจ้าหน้าที่เพิ่นเห็นเพ่นจะได้มาซอยเนาะประมาณนั้นเลยเรื่องนี้ฮะหลายๆคนกังข้องใจกันเบิดประเทศเลยแหละว่ามันเป็นแบบใดเป็นย้อนใหญ่ขนาดเราทุกคนยังข้องใจองังวเขาไปกินใบบัง่วงงัวเขากินบใบบัง่วงโคบด้วยแล้วปล่อยขมจ่ายน้ำงัวพี่น้องยามแกลงค่ะปล่อยใบผัดโอ๊ยอับไปยามผลมาบุปล่อยใบผัดโอ๊โอ้กอดีอ๋ยวออก กินตนน้ตนมีต้นห่วงเฮาเบิดเพียงเลยใบยตอนนี้ก็ํำแล้วพี่น้องตะเวนสิตตกดินแล้วสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงสามีก่อนเด้อสบายดี